ตายตายหลังบ้านแดง
สองชั้นเยอะสองชั้นเยอะโหลช่วยหน่อยหน้าสองชั้น
ไปไอ้ตำรวจแตกนะเว้ยพี่
ตายตายสองชั้นตายหนึ่ง
เฮ้ยได้เจอปะเจอมา
ได้ตาย
มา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 ตาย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 
ไปหมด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 
ขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
โอ้มตาย
จะตายจะตายบนบ้านตัวเดียวบนบ้านตัวเดียวบนบ้านตัวเดียว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นด้วย
เฮ้ยเหลือตัวเดียวตัวเดียว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ปีนได้พี่ปีนได้
ไม่ต้องรีบ
เหลือตัวเดียวนะบนบ้านอ่ะ
ไอเพชรโดนแคนไก่ยิงเหรอ
แคนแฮกพี่มันมาสองมึงเก็บไปหนึ่ง
อาร์มเห็นตัวข้างหลังพี่ปะเมซี่อ่ะ
กันตายหมด
สวยสวย
สวย
หลังบ้านแดงหลังบ้านแดง
มันจะหมดแล้วรีบรีบ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เข้าตัวเข้าตัว
เฮ้ยหลังบ้านแดงเข้าอย่างเยอะ
ลุกมันจะตายพี่ลุก
ลงหินสี่
มันออกขวาแล้ว
ช่วยอยู่หลังบ้านแดงช่วยอยู่เนาะ
ใช่ใช่
ตายตายตาย
อีกตัวบนบ้านอีกตัว
อีกสองอีกสองอีกสอง
ขึ้นหลังคาบ้านแดงได้ปะหลังคาบ้านแดงได้ปะ
ไอ้สองชั้นเข้า
ฮัลโหลโหลเอ้ยเข้าไปสิบเลยไอ้ต่อตั้งหลังกันเข้าตัวนึง
จ้าจ้าจ้ายิงเลยจ้า
ตายสวย
สวยสวยน้องสวย
รอดักบ้านแดงหน่อยบ้านแดงเกิดเยอะ
เฮ้ยในตัว
บนหลังคาเฮ้ยใครบนหลังคา
ไอ้บนหลังคาระวัง
สองชั้นน่ะ
ตายตายตาย
เอ้า
ตาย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 
เฮ้ยหลังบ้านแดงเข้าแล้วโหลช่วยหน่อยหลังบ้านแดงเฮ้ยใครอยู่ป้อมกะหรี่อย่ามายิงหน่อยหลังบ้านแดงเนี่ยตัวนึง
หน้าบ้านหน้าบ้าน
เอ้ยรถจี๊ปขาวรถจี๊ปขาว
บ้านไปแล้ว
ตายว่าตาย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 ว่า
โอ้โดนหลายทางจัด
ตายหรือว่า
ยาหมดว่ะ
หลังเข้าหลังเข้า
ชิโร่
ตาย
ไม่ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นกูรับสามทาง
ใจเย็น
นัวจัดเลย
ลูกหินสี่ตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยหลังบ้านตัวปีนยิงได้ปะหลังบ้านตัวเดียวปีนยิงได้ปะ
ช่วยสองชั้นหน่อยช่วยสองชั้นกันหน่อยแบ่งกันเลยดิ
มาพี่เอามา
ระวังต่อตั้งหลัง
เชื่ออยู่เชื่อ
ช่วยแม็กยาผม
เฮ้ยมืดมืด
แน่เลย
เฮ้ยผมเก็บของแม็กจาสองชั้นด้วยนะแม็กหมดยาว
โอ้ยเฮียคนทุเรศอะเฮียตำรวจยิงกูเก็บของดิ้นเลย
หรือมาสไนเก็บตู้หรอ
หลังเข้าพี่มองตรงนั้น
ตายตายหลังบ้านตายหนึ่งเดี๋ยวตัวเหล็กตัวช่วยหน่อยช่วยหน่อยหลังบ้านแดงอ่ะ
ตายตาย
เล่นไปเลยกูขอให้พี่
เฮ้ยมันไปเข้าตำรวจเต็มเลยเพชรเห็นปะ
โอเคโอเคไม่ผมหมดแล้วพี่
ไม่ตอนนี้มันออยู่บ้านดำ
เฮ้ยมึงช่วยตำรวจคนนึงได้ปะ
ฟังกูดิขึ้นสองชั้นคนนึงแล้วคอช่วยเพชรตำรวจดิเห็นปะมันไหล
พี่วาพี่วาไม่ให้ปล่อยเหรอ
ฮะ
อูอะ
เล่นเพชร
ไม่โรงพยาบาลเราก็ไม่มีคนเล่นนะเว้ย
พี่วา
อูปล่อยเลยอูปล่อยเลยจ่าเล่นอยู่เหรอ
ไอ้ขาวเล็กนี้ขาว
ผมโดนถ่วงพี่ผมโดนถ่วงผมโดนถ่วง
โดนขาวเล็ก
ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่พี่เพชรผมช่วยอยู่
ขาวเล็กตายขาวเล็กตาย
ไปตัวเพื่อนไอเอพีดีตัวเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
มันอยู่ไหนเพชร
เดี๋ยว
ไอ้
บ้าน
ตัวทีพี่ตัวที
ต้นไม้นะต้นไม้
รอมาแล้วกันเดี๋ยว
หลังบ้านแดงมา
กูยิงได้กูยิงได้มันไม่เห็นกูมันไม่รู้มันไม่รู้
ไอ้หลังบ้านแดงหลังบ้านแดง
หลังบ้านแดงเยอะหลัง
ตายตายหลังบ้านแดง
เข้าต้องหลีไปแล้วเข้าต้องหลีแล้วโดดเข้ามาแดงโดดเข้าหลังมาแดงตาย
ตาย
ตายตายตาย
ตาย
หน้าพี่วะ
ตัวทีมีตัวทีมีเพื่อนตัวทีมีตัวที
ล็อกเวง
ไอ้กูหมดไปนึงเอาดิเราอยู่ไหนวะเฮียระวังนะเว้ย
เล็กจะเข้า
ตาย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 พี่ดำพี่ดำไม่ใช่
ไม่ทำไมบัฟวะ
ไอ้เหี้ยก็ยาวอ่ะ
มึงขึ้นหลังตัวทีเดี๋ยวเพื่อนพี่ทีฮะ
ได้ขึ้นได้ขึ้นได้ หลังตัวทีป่ะหลังตัวทีป่ะวะเฮ้ยระเบิดระเบิด โอ้
รั้วไม้พี่ป่ะ
รออยู่รั้วไม้หมดเลย
กระสอบทรายเข้าตัวนึง
เดี๋ยวชิบหายไม่ใครดักดักข้าง
เอ้ยผมวิ่งเป็นเลนแล้วยิงให้ได้
เอาเดี๋ยวบอกว่ายิงอีก ตายตายหลายตัวเดี๋ยวพี่เข้าไปใต้บ้าน
สองตัวสองตัวเลย
ตายตัวตายตัว บ้านเราพี่บ้านล็อก
เจ็บเจ็บเจ็บผมว่าจะไม่ได้จะไม่ได้เจ็บได้อยู่ได้อยู่
ล็อกไหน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 
เอาอยู่
ล็อกอยู่ล็อก
เจ็บเจ็บไม่เป็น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 
ไม่เป็นไอ้พวกนี้แล้วไม่เป็นเอาเลย
ตรงไหนตรงไหน
เฮ้ยรถโพสเห็นปะ
จะตายจะตายจะตาย
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ตายแล้ว
ตับตับตับ
เออใส่แล้วใส่แล้ว
มีเต็นท์ตรงนี้ตัวนึงสองตัวสองตัว
เต็นท์ว่าสองตัว
ตายเฮียหอตาย
มีสามแล้วเน่ะเข้าบนรถ
เต็นแรกเลย
กลับมาเก็บของก่อนไม่ต้องรีบด้วยไม่ต้องดันสุดกัน
เต็นจริงไงบ้าง
ไม่มีหรอก
ตาย
เอาไปอยู่คนเดียววะ
ตอนนอนยิง
เอาอยู่คนเดียววะ
รับ
เรื่องละ
ไอ้กลับมาคุมตัวทีหน่อยดิ
แต่ก็วิ่งไปล็อกอยู่
จะตายตายตายแล้ว
ตาย
เฮ้ย
บ้าเก็บ
เกิดเริ่มล่ำเลย
ตายยี่โง่
ตายตรงนี้ตาย
พี่โอพี่โอไม่คมอย่าปาดพี่โอขอร้อง
ไอ้หน้าเล็กมีเนาะ
โดนล็อกทุกทิศอ่ะ
เต็นเพื่อนจะหมดแล้วนะตี
เฮ้ยอู่ข้าม
ไหนมารับได้ยังอ่ะ
ยังไม่
ข้ามมาเต็มเลยว่ะแต่ต้องไปล็อก
ให้ไปดูความเด็ก
เจ็บมากก็ตายตาย
เฮ้ยต้นไม้นี้เข้าพี่นก
หลังโพส
เดินได้แล้วพี่
ต้นไม้น่าชิดแล้ว
ปล่อยวะ
ได้เพดีเบียร์
เฮ้ยไอ้
ไม่ตายวะ
โพสมานะ
อะไร
ทางเล็กทางเล็กทางเล็กมา
เยอะเยอะ
ไม่ได้หรอ
ตาย
ตายตายตาย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ห้องเล็ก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 
เฮ้ยเหลือเฮ้ยเช็คไอ้บ้าน
ไม่มีของ
โอ้สองตัวสองตัวสองตัวจะเก็บแล้วหนึ่งเก็บแล้วหนึ่ง
ไม่ได้น้องจะตาย
เฮ้ยมาเล่นบนตำรวจแทนได้ป่ะมาเล่นบนตำรวจแทนได้ป่ะ
ยิงพีเลยเอ้ใครพีน่ะ
มอน
เล่นบนตำรวจแทนได้ป่าวะ
ตาย
ผมอยากตีมาตาม
ไอ้รั้วมีป่ะ
ล็อกได้
มันดำด้วย
หัวโผล่
หัวโผล่หัวโผล่
เอาไปลูกเก็บของผมจะตู้แล้วเหรอ
ใช่
แล้วรั้วไม้
เต้ข้างวัดฟาร์มีข้างหน้าเจอเลยใครวะน่ะ
แรง
บอกว่ารวยอย่างนี้รวย
ไปชิงไปชิง
หลังโรงพยาบาลพี่เอาได้นะ
อดเลย
โอ้ได้เบื่อโอ้
ไปแล้ว
อดเลย
ยาวเลยศพโอ้โอ้จะหลับ
ไปแล้วไอ้เหี้ยน่าถอยยาวเลย
ถอยไปทางนู้นเลย
ขอเลยขออนุญาตด้วยเลย
ฮะ
ลองลงมา วิ่งเข้าอู่เล็กเลยผมไปเลย
เฮ้ยใครขอวะจ่าหลังจ่า
ตายจะตายเต็มเลยคอยหน่อยมืดว่ะ
เฮ้ยหน้าใครอะดันแล้วน่ะคอยอยู่
โดแม็กไหนดิโบบ้ามีแม็กวะ โอ้มีแต่แม็ก
ตาย
เอ้ยไปว่าพี่แม็กขอเอาแม็กเอาแม็กมา
โอ้เฮียตกรถ
เอ้ยไปเชงอยากเล่น
บอก20ครับ
อ๋อ
ใช่ไหม
มี18 บาทครับ
โอ้โห
ตัวเองหรือเปล่าเล่นก็กาก
รถ
ใช่ได้เห็นแล้ว
ไอ้นี่จัดไอ้นี่คิดสั้นจัด
เห็นจ้า
สามตัวเจนครับ
ไม่บนรถตัวนึง
เฮ้ย
ใช่
จะดันเฮ้ยพี่จะดันเรา
นี่ยา
สลับจ้าสลับ
หน้าอูเล็กสอง
ดักให้ยาดิ
ผมว่าไปที่อื่นดีกว่า
ยานะ
พี่ลอยลงไปแสดงเอง
ป้าแทงตัวนึง
หน้าอูเล็กมีดักนะหน้าอูเล็กมีดักนะพี่ป่ะ
ผมดักมันเอาไว้เดี๋ยวผมดักมันเอาไว้
มันตู้แขนเชฟมั้ง
พี่แสดงให้นะ
เออแดงๆไม่รู้อะดักให้
ตายตัวนึงพี่ป่ะ
โนมัน
แล้วพี่ตัวนึง
ยามียามี
ห้องคอมครับอีกตัวนึงห้องคอม
ผมบ้าโอ้ยใครอยู่ช่วยหน่อย
โอเคโอเค
เอาสามพี่
ขวาขวา
เอาติด
อยู่ในหินในหิน
อ๋ออยู่ตาย
มันจะหลบขึ้นหินตัวนึงลงละ ตายตายตาย
ตู้ไฟ
เดี๋ยวหน้าอู่ห้องคอม
ตู้ไฟตัวนึง
บนเขาเต็มเลย
ผมบ้าเห็นกลางถนนบ้ากลางถนนหน้ามาเก็ตผมบ้า ตาย หน้าอู่ตายอ่ะ
ไอ้บ้านฟาร์มใหญ่ดันแล้ว
ซอกับพี่ซอน้อง ไม่มีพี่นุ๊กตรงนี้ไม่มี
เฮ้ยพี่ตายผมว่าโอ้โหมันดันหน้าหลุดแล้วใต้อู่หลุดแล้วโหลห้องซ่อมหลุดแล้ว
เป็นเรื่องแล้วเฮ้ย
เราไปเติมกัน
ไม่มีใครช่วยเล่นหน้าอู่เลยอ่ะ
มาละตอนนี้
มาแล้วสองตัว
โอ้โหกูโดนเป็นล้าน
เฮ้ยมันปีน
มาอีกตัวนึงพี่หน้าผม
คอนคอน
ที่ไหนจ้ะ
มันปีนตรงรากไม้
บอกว่าเนี่ย
ไป
จ้ายิง
วิ่งมาคอนแล้ววิ่งมาคอนแล้ว
ยิงความได้นะจะหลับวะ
คอนไม่ตายปะ
คอนไปตายเขาจะคอนจะตายแล้ว
ตายคอนตายคอนตายรถฟาร์มตายรถฟาร์มตาย
สองตัวนี่หว่าไม่ใช่ตัวเดียว
ได้สองตัวสองตัว
หน้าบ้านแดงตัวนี้หน่อย
เซิร์ฟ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 
ลิมิต5
พี่โดนอะไรยิงมาบ้า
เลย
เยสมันด่าใครอะไปป้า
หลังบ้านแดงเอ้ยหลังซอกกะหรี่สองคน
มันด่ากันอยู่แล้ว
แล้วก็ในหลังบ้านแดงตัว ลองกะหรี่เคลื่อนไหว เจ็บมากพี่วะตัวหลังบ้านแดง
จะเข้าบ้านแดงเห็นปะเจ็บมากผมว่าตาย ยากว่ะมันตั้งเครื่องไม่ได้ว่ะตรงนี้ มันตั้งมาเกอร์ปิดหลัง
ดักอยู่ใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่อยู่หน้าห้องเลย
ตาย
นี่ไงหมดแต่แอก
ยัดนี่ยัดนี่ รถจี๊ปขาวหน้ามาเก็ตพี่วะ
ไปละ วิ่งวิ่งวิ่งไปหน้า market หน้า market เจ็บมากตาย โอ้โหโคตรเยอะ market ตัวหนึ่ง
ไปป่าโจ๊กเกิดเต็มเลย
ฮะ ใช่หน่อยยายหลังตัวทีมีตัวหนึ่งมาบ้า เฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยใครตายอ่ะพี่อ๊อฟเหรอ
วิ่ง
บ้านหลังพี่ตัว
ตาย
ตัวทีสวย เดี๋ยว market หน้าพี่
ตายตาย
market ตัวนึง market หน้าพี่
ปืนจะหมดนะ
แม่ โดนดัก
เฮ้ยหลังเข้า
พี่ว่าตาย
เออไซก้า
ไอ้กลางนนท์
ตายตายพี่ว่า
ตายตาย
อ๋อนี่วะ